สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมครับ คลิปขำๆเล่นเกมออน วันนี้เรามาเล่น beyblade X ที่ ของปลอมฮะ สั่งมาเมื่อวันก่อน มาส่งแล้ว มาเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวผมจะ เริ่มเลยดีกว่านะครับ
อยู่กันกี่คนครับเนี่ย
ใส่ชุดสีน้ำเงินกับตัวชุดสีขาวไม่ต้องสนใจนะครับ มาดูกันนะ
เป็นลูก
Set ready set 3 2 1 go shoot
ดีแล้วงั้นอันนี้แหละดูไม่ดีเลย
เราจะไปเรื่อยๆเลยนะครับ
นิดนึงเนาะ
3 2 1 go shoot
สั่นมันเหมือนมัน จะตัวช้า
ต่อไปตัวนี้กับไอตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้
แต่ไม่แน่ ต้องตามไง
เฮ้ยมีความสั่นแล้วครับ มีความสั่นแล้วครับ จังหวะนี้มีความสั่นแล้วครับ ตัวไหนจะแพ้ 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 ตัวไหนจะได้พ่ายแพ้
กลัวอะไร
ตัวไหนจะแพ้ ตัวไหนจะแพ้ โอ้ย ไอตัวนี้แพ้ครับ
จ้องมาใกล้ๆ
ตัวนี้แพ้ครับ ค่อยไปดูตอนท้ายว่าจะสู้กับตัวไหน ถ้าตัวนี้ชนะก็จะได้ไปแข่งกับตัวนี้ ถ้าตัวนี้ชนะก็จะได้ไปแข่งกับตัวนี้ครับ มาดูกันต่อ
นี่ผีทั้งนั้นเลย
แค่หมอปลาเข้ามาเจอกับเคสภายในบริเวณ ปรากฏว่า
ว้าย
คู่มีผีอยู่ในร่าง หมอปลาจะจัดการกับผีสองตนนี้อย่างไร
คนอื่นผม ไอ้อันนั้นโมฆะนะครับ อันนั้นไม่เกี่ยว เมื่อกี้นี้ก็แค่แบบ มันหล่น
และเรื่องราวสุดพีคที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน
โมฆะก็แล้วกันนะครับ
จริงๆแล้วอ่ะคนเนี้ยพี่สาวเขามาบอกตอนหลังอ่ะ คือเป็นพ่อของเขา
แต่พอพี่สาวเขามาพูดเห็นว่าคนนี้ก็ไม่ใช่พ่อของเขา
สงสัยใช่ไหมว่าไอ้นี่คืออะไร มันเป็น ที่บิดไอ้นี่ครับ ที่หมุนไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวจะบอกให้นะ
มีเรื่องแง่มุมที่มีสิ่งที่ไม่รู้จัก
ตัวนี้ชนะครับ
The Force All New Mitsubishi X-Force
ไปดูการแข่งขันทั้งสองตัวนี้กัน
อยากให้ทุกคนมั่นในเสน่ห์เฉพาะตัว
วันนี้ผมต้องรีบหน่อยเพราะว่ามีภารกิจสำคัญ
เสน่ห์ที่ไม่เคยสัมผัสเหมือนซุปเปอร์กาแฟ
จัดๆเลยครับ
3 in 1 ที่คงความหอมกลมกล่อมอร่อยเฉพาะตัว
เดี๋ยว ถ้า
มั่น
ไอ้สองตัวนี้แพ้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปทำที่หลัง และผู้ชนะก็คือ
20 บาท
นักแข่งเอโรบอลติชนะ
ชั้นไหนคะ
คล็อกเวิร์ก
ชิกวัตสันค่ะ
เดี๋ยวจะไปสรุปกันว่าใครได้กี่คะแนนนะเดี๋ยวจะมาแข่ง จะมาแข่งอีกสองตัวนี้กันก่อนนะครับ ทุกคนจะบอกว่าของปลอมก็ได้นะครับแล้วแต่ เพราะผมนั้นมีก็
โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพ
เพราะผมนั้นก็เป็นของจริงเหมือนกันครับแต่ไม่บอกหรอกว่าตัวไหน
โรงพยาบาลที่ดูแลรักษาดวงตาด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย
ที่จริงบางตัวก็ตัวปลอมแหละ
และเทคโนโลยี AI
ที่ทุกวันคน
ให้กับทุกเพศทุกวัยโดยบุคลากรทางการแพทย์ บนถนนเลียบด่วนรามอินทราเอกมัยซอยประเสริฐมนูกิจ
จะไปประเมินผลทีหลังนะครับว่า
Bangkok Eye
ตัวไหนชนะตัวไหนแพ้ไร้พ่าย
ทันสมัย พร้อมดูแลดวงตาสำคัญของคุณและคนที่คุณรัก
ตัวนี้ชนะ ทุกคนลองสังเกตดูนะมันเหมือน
สูตรที่ดีที่สุดจากคอลเกตคอลเกตโททอลสูตรใหม่ช่วยจัดการต้นตอปัญหาสุขภาพช่องปากได้ดีขึ้น3 เท่า
ซามูไรไซเบอร์นะ ไอตัวเนี้ยไม่รู้มัน
100% ของผู้ใช้มีสุขภาพช่องปากดีขึ้นใหม่คอลเกตโททอลช่วยปกป้องคุณจากปัญหาก่อนที่จะเกิด
เหมือนตัวอะไรอ่ะ มันน่าจะเหมือนไลออนครอแน่นอน ส่วนไอ้นี่ก็คล้ายๆเฮลไซนะแต่
สดและซ่าฟินและเคี้ยวหม่ำ
มันกลมดี
จากโค้กซีโร่สดและซ่าฟินและเคี้ยวหม่ำและกัดจากโค้กซีโร่
ไม่รู้ตัวนี้คล้ายๆอะไรนะ
รามยอนที่บ้านต้องจัดคู่โค้กขวดลิตรสุดคุ้ม
ไม่รู้มันเหมือนตัวอะไรเดี๋ยวค่อยไปดูทีหลัง มาเรามาสรุปกันเลยว่าตัวไหนชนะที่สุดตัวไหนเก่งตัวที่เก่งที่สุดก็คือไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ฮะแต่ถ้
ลัคกี้นา
าลองลงมาก็จะเป็นในตัวนี้แต่ตัวนี้ถือว่าอ่อนมากเอาไปอันดับ4เลย
อร่อย
ตัวนี้อันดับ1แน่นอน
ชดาลำ
ไอเนี้ยอันดับ2ครับ
ชดาแซ่บ
ส่วนนี้ก็อันดับ3
ร่อยอร่อยลำชูรสไทยให้จัดจานไทยชูรสตราชดานี่แก้วเลยนะคะ
ตอนที่มันมานะครับมัน ไม่ไอตัวชุดแบบนี้มันไม่ได้มาอย่างเงี้ยหรอก มันมาแยก
วิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
แบบนี้เลยครับมันมาแยกแบบนี้เลย
ตัวมัมจัดให้
ผมก็นึกว่าเอ๊ะไอ ใส่ชุดขาวเนี่ย มันต้องใส่อันนี้แน่นอนฮะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน
อ่ะ
เปิดแบรนด์
ดูนี่นะ ผมชุดไป
อร่อย ถึงที่
ใส่มันก็ยากนะแต่ก็ไม่ได้ยากมาก
40 ปีปตท.
แล้วผมก็ชุด
สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
ไอ รอบที่ 2 ผมชุดเนี่ยมัน มีตอนหนึ่งที่มันหลุดแต่ผมไม่ได้อัดไว้ เพราะตอนนั้นชาร์จแบตอยู่ นี่ไอตัวนี้แต่ผมก็เลยรู้ว่าไอตัวนี้ต้องใส่ ดูนะ
ยังหาวิธีลดจุดดำอยู่อีกเหรอ
นี่
ลองวิธีที่ดีที่สุดของย่าใหม่นีเวียซูเปอร์เทนด้วยเทคโนโลยี
โอเค บางคนอาจจะสงสัย
สู่ผิวชั้นนอก
ขอออกแป๊บหนึ่งนะ
ช่วยลดเลือนจุดดำดื้อฝังลึกรู้สึกผิวดูกระจ่างใสใน 5 วัน
บาง คนอาจจะสงสัย ว่าไอตัวนี้ มันคืออะไร
บำรุง
มันคือที่บิด
พญานาค ขนาดกระทัดรัด
ตรงนี้ของมันนะ
เท่านั้น
ร่วมปฏิบัติการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซิงค์
นี่
C&E ชนิดเม็ดฟูตาซันไลฟ์
ถ้าเราอยากจะ ใส่ก็ คืออย่าเพิ่งรีบใส่ เราต้องทำนี้ก่อน และเราก็
แล้วมันยังไงมันสั่นมันจะตัวช้า
ใส่นี้ลงไป
ตอนนี้นะครับผม ทำไม
แป๊บหนึ่งนะ นี่ไง นี่ได้แล้ว
อะไรนั่นเลย
คือเรา
ขโมย
ถ้าหมุนออกก็หมุนไปฝั่งนี้ แต่ถ้าหมุนเข้าก็หมุนไปฝั่งนี้ หมุนออกไปฝั่งนี้ หมุนเข้าฝั่งนี้ฮะ โอเค
ต้อง
ทีนี้ก็รู้แล้วนะว่าต้องทำไง แต่คนอาจจะสงสัยว่าทำไมนี่มันเรืองแสง <laughs> มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันเรืองแสง
ทั้งสองคนเลยเหรอ
แล้วมาถึงตัวที่ผมบอกว่ามันเป็นของจริงกัน
ภารกิจ
เป็นของจริงกันมั่งนะฮะ
ผีฝากเลี้ยง
ผีฝากเลี้ยงผมกำลังดูรายการผีอยู่
แต่บ้านหลังเนี้ยที่เจมบอกว่า ทำไมเขาปวดท้องอ่ะ
อันนั้นเสียงเลโก้นะ
ไม่ได้เกิดจากผีนะ
โอเค เจอแล้วครับ
เกี่ยวกับ ประตูบ้านฝั่งนู้น
นี่ฮะ Hellhammer
ไอ้เหล็กแหลมมันแทงประตูบ้านเขาอย่างนี้ อันนี้จะอยู่มานานยัง
โอเคให้ดูแค่นี้แหละ และ
ผมอยู
อยู่มา
่
ก่อนที่จะจบรายการ
แต่แฟนอยู่ตั้งแต่เกิดแล้ว
ผมมี
เพราะว่าเห็นไหมว่าประตูเขาเนี่ย
ข้อสนับสนุนมาก็บอกคือ
มีประตูสองทางเข้าสองทาง
ผมจะมีบอกให้ก็คือในเร็วๆนี้จะมีฝาก fan art กันได้แล้วนะครับ
ผมจะบอกพี่ทุกคนว่า อันเนี้ยมัน
ฝาก fan art ก็คือการ
เป็นสิ่งที่จากประสบการณ์หมอปลามา20 กว่าปีนะถ้าใครปวดท้องแล้วหาโรคไม่เจอเนี่ยคือให้สังเกตรอบบ้านก่อนว่า
แข่งขัน Beyblade X ถ้าใครอยาก จะดูผมแข่งขัน
ถ้ารอบบ้านเราเนี่ย
Beyblade X
มีจั่วมาแทงจั่วบ้านเราแล้วจั่วของเขาแหลมสองถ้าประตูบ้านเราเนี่ยตรงกับฝั่งตรงข้ามที่มันเป็นแล้วมันแหลมอาจจะเป็นจั่วก็ได้ถ้าเข้า
ไอพวกตัวนี้นะฮะ บอกกันได้เลยผม จะใช้ตัวไหนเป็นตัวแรก ตัวนี้ฮะ
มาบ้านเราเนี่ย อันนี้มีการปวดท้องแน่เราจะมีปัญหาโรคภายในอย่างเดียวเลยแล้วก็จะหาโรคไม่เจอ
ตัวสองก็จะเป็น อันนี้ฮะ ตัวที่สาม นี่ฮะ
ใช่ ส่องกล้องก็แล้วก็ส่องกล้องสองครั้งก็ไม่เจอ
ต
แต่ที่วันนี้แก้โดยวิธีการทุบและทำลาย
ัวที่สี่ นี่ฮะ ตัวสุดท้ายก็เป็นไอตัวนี้ฮะ
เดี๋ยวตอนท้ายรายการจะบอก
ก็คืออันเนี้ยรู้สาเหตุหนึ่งละอาการที่เขาปวดท้องเนี่ยเกิดจากสิ่งประมาณนะครับทีนี้เรื่องของการเห็นวิญญาณคนในบ้านมีปะ
Hellhammer ครับ แต่ไอรอบแรกเนี่ยที่ผมใช้ตัวเนี้ย
ก็เขามีแล้ว
ผมจะใช้สายชูสีขาว
ตัว ของแฟนตัวของสามีมีผีทั้งคู่
ตัวนี้ก่อนนะฮะไอรอบที่สองผมก็จะ อุ้ย
นั้นเดี๋ยวเราสำรวจลงที่เขาแต่ละห้องไหมว่า
แต่ ผมมาเริ่มอ้วกตรงหน้าบ้านนะผมรู้หน้าบ้านตรงที่ผมเจอมันคืออะไรนะ เรามีการไปจุดธูปไหว้หน้าบ้านไหม
ใช่ไหม
หน้าบ้านตรงนี้เหรอ
ข้างนอกบ้านอะหน้าประตูอะตรงเนี้ย
มาถึงช่วงหน้ารู้กันมั่ง ทุกคนรู้ไหมครับว่า แบบเอาไปเบ็ดเอาก่อน รู้ไหมครับว่ากล่องพิเศษอันเนี้ย ด้านหลังอ่ะ มันไม่ได้มีแค่สายชุดสองสายชุดนะ แป๊บนึงนะสองสายชุดแบบ มันไม่ได้มีแค่สองสายชุดแบบนี้หรอก เดี๋ยว มาดู กันว่าด้านหลังมีสายชุดแบบไหนมั่ง ทัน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  ถ้าใครอยากจะแข่งก็นี่เดี๋ยว ให้ดูชัดๆเลยว่ามันมี สายชุด แต่ละสายชุดเนี่ย มันจะมีทั้ง มันจะมีทั้งเล็กไปแบบนี้ไปยันแบบนี้แบบนี้แล้วก็ไปถึงอย่างนี้ครับ ทุกคนผมจะได้อันไหนมากที่สุดก็สองตัวนี้เลยแล้วก็ที่จับแล้วก็ไอ้นี่ฮะ สองอันนี้เลยทั้งสามเลย แล้ว แค่นี้แหละ ไอ้หกอันนี้ฮะผมต้องการไอ้สอง นี้ผมไม่ต้องการฮะมันกระจอกเกินเรามาดูทางฝั่ง ของ Beyblade ที่มีมั่ง ไอ้ตัวที่ผมมีก็คือ ไอ้ Clockwork ก่อนเลยไอ้ Clockwork เนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันใช่ชื่อ Clockwork หรือเปล่า แต่ ผมแน่ใจว่ามันชื่อ Clockwork ก็ดูดิมันเป็นนาฬิกาฮะแล้วก็จะมีเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มีถึง12นะครับเดี๋ยวให้ดูว่ามันจริงไหม ที่จริงเนี่ยผมขี้เกียจที่จะต้องมานับนะ 1 2 3 3 4 5 เฮ้ย4 5 6 7 7ต้องนับใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเคมีแค่12นะครับ ตัวต่อมา ไอตัวนี้ แต่ที่จริงผมได้สีเหลืองแต่ตัวเนี้ย มันคล้ายๆตัวนี้ฮะนี่ไอตัวเนี้ยเดี๋ยวผมชี้ให้ดูเดี๋ยวเอากล้องเข้าใกล้แป๊บนึง เอาเข้าใกล้แป๊บนึง
ต้องมี3ดวงวิญญาณเนี่ย
โอเค ตัวเนี้ยไอคล้ายๆไอตัวเนี้ยเลย
หรืออาจจะมีมากกว่า1ดวง
เดี๋ยวผมจะบอกให้นะว่ามันเป็นแบบไหน ตัวของมัน คอมโบของมันก็จะเป็นสีนี้ ไม่แน่ใจว่าได้คอมโบหรือเปล่า และต่อมา ที่มันไม่มีอยู่ในนี้ก็เพราะ นี่ฮะ ดูดีๆ มันไม่มีในนี้ ทุกคนคิดว่ามันจะมีในนี้ใช่ไหม ไม่มี มีการตรงนี้มีการแบบตีแตกได้ด้วย ถ้าเบเบดตัวไหนแข็งแกร่งสุด ผมจะเอามาแข่งกับนัก แข่งเบเบดชื่อดัง แต่เขาบอกว่าไม่ให้เอาเบเบดของปลอมใช่ไหม ผมก็จะแข่งอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละ แต่ ให้คนที่จะมาแข่งก็คือมัมม้าผมเอง มัมม้าผมไม่เคยเล่นก็เลยว่าจะชวนไปเล่นหน่อย
เป็นกลางคือ อันนี้คือ
ส่วนตัวต่อสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้ฮะ
แม่กับแม่
แต่ไม่แน่ใจว่ามันเหมือนตัว สงสัยน่าจะไอ้นี่ สงสัยครับ มันสงสัยมานานแล้ว มาแล้วเดี๋ยวจะมา สรุปให้ว่ามันเป็น โอเค
ที่แรกอะ ตอนที่มองรูปอะ ผมเชื่อว่า
โอเค ก็จะหมดเวลาแล้วครับ 1 ทุ่มผมก็จะไปนอนเล่นเกมนะครับ โอเค เดี๋ยว ไม่ได้เล่นเกมหรอก ก็แค่จะไปเล่น Beyblade X แล้วก็จะนั่งดูหนัง Beyblade X อย่างเมามัน เดี๋ยวผมจะพากย์เบิร์ดให้ดูนะ
นิ้วเลือกขาขึ้นตรงทีละข้าง
ชัดคาสบีเบิร์ด 3 2 1 go ชุดจบครับพี่น้อง